ครูจะ เริ่มเรียนแล้วนะคะ จะเริ่มเรียนแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้สวมบทบาทอีกแล้ว วันนี้จะให้สวมบทบาทอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไม่ให้จ้องจอนานนะคะ วันนี้จะให้จ้องแค่แป๊บเดียวเนาะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจอีกแล้ว วันนี้จะให้เด็กๆไปสำรวจอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวคุณครูดูก่อนว่ามีใครที่ครูยังไม่ได้เช็คชื่อมีอีกหรือเปล่า วันนี้จะให้รับบทเป็นนักสำรวจอีกแล้วนะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้า 14 ค่ะ เห็นหรือยังคะ เห็นหรือยังเอ่ย อันนี้สลาว
เห็นแล้วค่ะ
คมครูเช็คชื่อให้แป๊บหนึ่งนะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆสวมบทบาทเป็นนักสำรวจ เป็นเด็กวิทยาศาสตร์จะต้องมีการสำรวจและ คิดค้นแล้วก็ไปทดลองใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจ อะไรนะ คุณครูกำลังพูดอยู่นะคะ ให้คุณครูพูดจบก่อนนะคะ
เด็กหญิงทัศ
ให้คุณครูพูดจบก่อนนะคะลูก ให้คุณครูพูดให้จบก่อนเนาะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยถามนะคะ โอเคไหมคะ ฟังนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจอีกแล้ว เปิดไปที่หน้า 14 นะคะ ตอนนี้เห็น แบบฝึกหัดตัวเองขึ้นหน้าจอไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ครูจะให้เด็กๆไปเป็นนักสำรวจรอบบ้านตัวเองดูซิ
เห็นค่ะ ดูดิ อะไรสีแบบด
อะไรคะ
ฟังครู
วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจเป็นนักสำรวจอีกแล้วนะคะ เปิดไปที่หน้า 14 วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำในหน้าที่ 14 นะคะ ไปสำรวจพืชที่ตัวเองพบในบริเวณบ้าน ว่าชื่อนั้นชื่อว่าอะไร ชื่อพืชชื่อว่าอะไร อย่างเช่นคุณครูใส่คำว่า ต้นอะไรดี ไปเจอต้นอะไรดีคะในบ้านตัวเอง
มะลิค่ะ
คุณนายตื่นสายค่ะ
ต้นมะลิสมมติว่าคุณครูไปเจอต้นมะลิใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ
เออ
คุณครูครีมคะ
ไปเจอต้น มะลิอะไรคะ
คุณครูครีมเลยไปไกลหรือยังคะหนูกำลังเข้ามา
ยังค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 เลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะคะ ณัฐวัฒน์มาหรือยังลูกณัฐวัฒน์แสงเขียวเมื่อกี้คุณครูเห็นแวบๆ อยู่ไหนคะณั
ครูครับ
ฐวัฒน์อยู่ไหนจึงครูเจอละ อะไรลูก
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้ครับ รีบๆมานะครับ
ค่ะหนูเด็กหญิงทัศพรค่ะ
ครูจะสั่งงานแล้วนะคะ จะสั่งงานแล้วนะคะตอนนี้พร้อมหรือยังลูกตอนนี้พร้อมกันหรือยัง
ค่ะ
พร้อมแล้ว
โอเคค่ะจะ
พร้อม
รอบเดียวนะคะ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมไปเอาลำไย
หนึ่งรอบนะคะฟังอีกหนึ่งรอบวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจพืชบริเวณบ้านตัวเองสมมติว่าคุณครูไปเจอต้นมะลินักเรียนจะต้องจัดลักษณะกลุ่มภายนอกที่เจอก็คือมีรากไหมคะต้นมะลิมีรากไหมลูก ถ้ามีรากให้เช็คถูก มีลำต้นไหมคะถ้ามีลำต้นให้
มีค่ะ
ถูกค่ะต่อไปมีเส้นใบไหมลูกเส้นใบมีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
มี
จัดเป็นพืชใบเลี้ยงอะไรลูก
ค่ะ ใบเลี
ไปเรียง
ใบเลี้ยงอะไรคะต้นมะลิ ใบเลี้ยงอะไรเอ่ย
คู่
ใบเลี้ยง
ใบเลี้ยงคู่
ไปเลี้ยง
ค่ะ
ใบเลี้ยงคู่
ถูกต้องค่ะให้เด็กๆเช็คตรงไปอย่างนี้นะคะหรือว่าจะเป็นตัวอย่างแบบนี้ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูเอาเปิดให้ดูเนาะ
คุณครูคะมีคนเข้าไม่ได้ด้วยค่ะ
เห็นไหมคะ มีใครเข้าไม่ได้คะ
นารินอันดาค่ะ
อ๋อ ทำไมเข้าไม่ได้ปกติก็เข้าได้นี่ลูกตอนนี้เห็นเป็น อันนี้หรือยัง เห็นเป็นเฉลยหรือยังคะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่เช็คถูกเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ใช่เช็คถูกไม่ได้ให้เช็คถูกให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะสมมติว่าวันนี้เขาไปเจอต้นไผ่คนนี้ไปเจอต้นไผ่รากของเรามีลักษณะเป็นยังไงรากฝอยก็ให้เด็กๆเขียนคำว่ารากฝอยลงไป
แม่ โทร
ต่อไป มีข้อป้องไหมคะต้นไผ่ถ้ามีข้อป้องก็ใส่คำว่ามีข้อปล้องลงไป ต่อไปเส้นใบเป็นเส้นใบยังไงเส้นใบขนาน ต่อไป ให้เช็คลงว่าเป็นพืชชนิดใดพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่ เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกหนึ่งรอบนะคะดูตัวอย่างอีกหนึ่งรอบ คุณครูให้ดูตัวอย่างตรงนี้เนาะเห็นไหมคะเอาใหม่เนาะ เมื่อกี้คุณครูนึกว่าให้เช็คเองดูใหม่นะคะ ต้นมะลิรากเป็นระบบรากอะไรลูก ต้นมะลิเป็นรากอะไรคะ
แก้ว
แก้วค่ะ
ค่ะ
ต้องเขียนคำว่ามีรากแก้ว
และ
ลำต้นเป็นยังไงลูก ลำต้น ไม่ เห็น
ข้อป้อง
ข้อป้องค่ะ
ชัดเจนใช่ไหมคะ ต่อไปเส้นใบเป็นเส้นใบอะไรลูก
นะคะ ใบ แห
หนูก็เขียนไปเป็นร่างแห
แห
อย่าง
ค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็เช็คตรงที่คำว่าพืชใบเลี้ยง คู่ถูกต้องไหมคะ ต้นมะลิเป็นพืชใบเลี้ยงคู่อีกสักหนึ่งตัวอย่างซิอะไรดีคะ
เอากุหลาบค่ะ
ต้นกุหลาบค่ะนักเรียนก็เขียนไปไปเจอชนิดที่สองคือต้นกุหลาบมีอะไรลูกรากก็คือมีราก
มีราก
แก้ว
แก้ว
ถูกต้องค่ะ
ไม่เห็นข้อป้องค่ะ
ไม่เห็นข้อป้องถูกต้องค่ะ ไม่เห็น
เส้นใบเรียงเป็นร่างแหค่ะ
ต้องค่ะเก่งมากเลยเส้นใบเป็นร่างแหจับเป็นพืชใบเลี้ยง
เลี้ยงคู่ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากเก่งมากเลย4/1พอจะเข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจไหมคะต่อไป
ค่ะ
ไปเจออะไรอีกดี ให้เด็กๆเขียนลงไปแบบนี้นะคะให้เด็กๆเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ
ครูครีมค่ะ เอาเป็นพืชผักได้ไหมคะ เอาเป็นดอกไม้ได้ไหม
ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพืชดอกอย่างเดียวก็ได้นะคะเป็นต้นอะไรก็ได้ลูกที่หนูไปเจอภายในบ้าน
ต้นพริกได้ไหม
อะไรนะคะ
ต้นพริกได้ไหมคะ
ได้ค่ะต้นพริกได้ค่ะ
หนูเจอกล้วยมะละกอลำไย
ไป
แล้วก็หลายอย่างเลย
ออกไปด้านข้างนอกเขาต่อออกไปอยู่ข้างนอกมั่ง จ้องแต่จอทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ได้นะคะไปสำรวจบ้างก่อนไปดูซิว่ารอบบ้านตัวเองมันมีต้นอะไรบ้างนะคะ ไปดูไปขยายดูเอาใบมันมาจับดูซิมันเป็น ยังไงนะคะไปจับดูซิว่าใบมัน
มีเยอะมากเลยค่ะคุณครู
อะไรนะคะ
ต้นไม้บ้านหนูแล้วก็พืชบ้านหนูมีเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ไปสำรวจนะคะสำรวจแล้วก็จัดกลุ่มพืชที่อยู่ในบริเวณบ้านตัวเองเขียนเหมือนของคุณครูเลยนะคะไปเจอต้นอะไรก็บอกดูซิว่ารากของมันเป็นยังไง เห็นข้อป้องชัดเจนไหมเส้นใบเป็นยังไงแล้วจัดเป็นพืชใบเลี้ยงอะไรโอเคไหมคะ โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ครูคะทำไมอันนี้หนูไม่เห็นเส้นใบมันเลย
อะไรลูก
ดอกใบต้นไผ่ค่ะ
ต้นไผ่เป็นอะไรคะเส้นใบเป็นยังไงคะ
รากแห
เส้นใบเป็นเส้นขนานค่ะ เส้นใบมันจะ
เส้นใบเป็นเส้นขนานใช่ไหมคะ
มีรู ปร่างเรียวยาวลำต้นเห็นข้อป้องเจนมีรากฝอยค่ะ
ถูกต้องค่ะสมมติให้ต้นไผ่ ค่ะนักเรียนก็เขียนไปว่าต้นไผ่มีลักษณะเป็นยังไง รากเป็นรากอะไรต้นไผ่เขียนยังไงนะคะ นักเรียนก็เขียนไปต้นไผ่ใช่ไหมคะไผ่ มีรากเป็นรากอะไรนะ
ฝอยค่ะ
รากฝอยเห็นข้อป้องชัดเจนใช่ไหม
ชัดเจ
คะ
น
ปล้องชัดเจน เส้นใบเป็น ขนานใช่ไหมคะ
นานค่ะ
เป็นพืชใบเลี้ยง
ใบเลี้ยง
เดี่ยว
เดี่ยวค่ะ
เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ต้อง ก็เขียนไปแบบนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ มีใครไม่เข้าใจอีกไหมเอ่ย มีใครไม่เข้าใจอีกไหมคะ
ไม่ครับ
มีใครไม่เข้าใจอีกไหมคะ เดี๋ยวคุณครูดูชื่ออีกแป๊บนึงใครที่ยังไม่ได้ อะไรนะ ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะเดี๋ยวครูดูชื่ออีกแป๊บเดียวนะคะชนันชิดาเอวเฮงมาแล้ว
พร้อมค่ะ
เปลี่ยนชื่อซูมด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนค่ะ
โอเคค่ะคุณครูจะได้เช็คชื่อถูกเนาะรัตติมาเห็นทรายนวพิสานัชยาพัฒนันชูกมลณัฐวัฒน์ปภัสสรโอเคแสดงว่าคุณครูเช็คครบแล้วนะคะเหลือจันทการนพกรชยานนท์ณัฐมนชนันเบญญาทิพย์เบญญาทิพย์มาไหมลูกวันนี้ เบญญาทิพย์อยู่ไหมคะ เบญญาทิพย์
ค่ะ เช็คชื่อเด็กหญิงชยธรมารินชัยกศิลาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือบุญญาดาณภัสกันลินลดา แล้วก็กิตลวีนะคะวันนี้ไม่มีวันนี้ไม่ได้ทันเข้ามาเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปทำงานนะคะจะให้เด็กๆไปทำงานไปสำรวจนะคะออกไปสำรวจไม่ใช่ให้นั่งอยู่กับที่นะคะ ไม่ให้นั่งอยู่กับที่แล้วนึกเอาเองนะไม่ได้นะคะไม่ได้เนาะ พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมวิ่งแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูให้เวลาไปจัดการแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยในหน้าที่10เท่าไหร่ลูก
สี่
หน้าที่14อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมตรงคำว่าสรุปผลด้วยอย่าลืมคำว่าสรุปผลด้วยสรุปผลก็คือการทำอะไรคะ สรุปผลคือการทำอะไรคะ
สรุปการสำรวจของพวกเราใช่ไหมคะ
เด็กๆจะต้องเอาความรู้หรือว่าข้อมูลที่เด็กๆได้จากตาราง เอามาสรุปเป็นความรู้ของตัวเองในช่องคำว่าสรุปผล เด็กๆไปเจออะไรมาบ้าง แล้วพืชดอกที่นักเรียนเจอเป็นพืชชนิดไหน เป็นลักษณะยังไง ให้เด็ก
แตกต่างกันหรือไม่
ๆใช่ค่ะ ให้เด็กๆเอาข้อมูลเอาข้อมูลจากการสำรวจ แป๊บนึงนะคะ จากการสำรวจตาราง มา สรุปผลนะคะ เอาข้อมูลจากตารางที่เด็กๆไปหาดูเนี่ยจากตารางตรงเนี้ยนะ เอามาสรุปว่าเด็กๆได้ไปเจอพืชชนิดอะไรบ้าง และชนิดนั้นมันมีลักษณะยังไง โอเคไหมคะ เด็กไปเจอพืชชนิดไหนชื่อว่าอะไรมันมีลักษณะยังไงจัดอยู่ในพืชประเภทไหนให้เด็กๆเอามา ผลให้เรียบร้อยนะคะ โอเคไหมเอ่ย
ครูครีมค่ะ
โอเคครับ
อะไรคะ
เมื่อกี้หนูลงไปด้านล่างหนูจะไปสำรวจใบใช่ไหมคะหนูใส่รองเท้าปุ๊บมีจิ้งเหลนนอนอาบแดดอยู่ตรงนั้นนะคะหนูตกใจ
ต่อไปก็จะให้ไปสำรวจสัตว์ต่อนะคะ
มากเลย
พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่
ครูคะ
พร้อม
พร้อม
ะ
แล้วงั้นวันนี้
แล้วค่ะ
หนูมองออก
งั้นวันนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่14โอเคไหมคะ วันนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
แบบฝึกหัดหน้าที่14เวลาที่เหลือไปจัดการแบบฝึกหัดหน้าที่14ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วยังไม่ต้องส่งโอเคไหมคะจะส่งได้ก็ต่อเมื่อคุณครูสร้างอัลบั้มให้เท่านั้น โอเคนะคะ
ค่ะ
งั้นวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ งั้นวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า
สวัสดี
สวัสดีค่
นะคะ
ค่ะ
ะ
วันนี้ไปสำรวจพืชให้เรียบร้อยนะคะ เอา
ค่ะ
ที่เวลาเหลืออีก30 นาทีนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเหลืออีก30 นาทีไปจัดการให้เรียบร้อยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไปเข้าต่อ เลยไม่ควรจ้องจอนานนะ
สวัสดีค่ะ
ออกเลยนะคะคุณครู
ลุกไปสำรวจได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ครูจะดูซิว่าใครไปหรือยังหรือว่ายังไม่ไป ไปสำรวจให้เรียบร้อยนะคะ
หนูออกแล้วนะคะ
<laughs>